ทำแบบนี้หมายถึงอะไร เธออธิบายตัวเองหน่อยได้ไหม เธอวางแผนจะกอดฉันนานแค่ไหนกัน เธอกำลังพูดอะไร วันนี้ฟัน
ไม่ได้นอนหลับฝันดีมานานแค่ไหนแล้วนะ ในขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งขาดการนอนหลับอย่างรุนแรง
ดูจากเวลาแล้วทุกคนจะตื่นแล้วใช่ไหม เกิดอะไรขึ้นกับเธอ
อะไรเหรอ นายส่งมาผิดคนหรือเปล่า หมายความว่าอะไร เขาให้กำลังใจกับฉันในตอนเช้าเหรอ ซางหยานเมื่อคืนนายต้องการอะไรหรือเปล่า ตอนนายส่งข้อความมาหาฉันน่ะ
เธอกำลังทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
มีอะไรที่จะเกิดขึ้นได้บ้างนะ ฉันก็เข้านอนทันทีหลังจากถึงบ้าน อย่าบอกนะว่าเป็นเพราะฉันเข้าห้องทันที แล้วไม่ได้ทักทายเขานะ่ะ ฉันทำตัวไม่สุภาพเหรอ ขอโทษด้วยนะ เมื่อวานเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งเดียว ครั้งหน้าฉันจะระวังให้มากกว่านี้
ไม่เป็นไร แต่สำหรับฉันนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย ฉันหวังว่าเมื่อเธอทำอะไรแบบนั้นอีกครั้ง เธอจะให้คำอธิบายที่เหมาะสมแก่ฉันด้วย
มันเป็นปัญหาใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ นี่เป็นของร่างที่เราต้องใช้การสัมภาษณ์ภายหลังนะ วันนี้ท่านเนี่ยมีประสิทธิภาพจังเลยนะ เมื่อคืนฉันน่ะนอนเป็นอัมพาตเลยล่ะ วันนี้ฉันไม่มีแรงจริงๆ เมื่อคืนเหรอ ฉันยังมีความฝันแปลกๆด้วยนะ แต่มันไม่ใช่ฝันร้ายอย่างแน่นอน ฉันฝันว่าฉันเดินเข้าไปในป่าเพียงลำพัง ฉันหลงทางอยู่พักหนึ่งหาทางออกไม่เจอ แล้วท้องฟ้าก็มืดลง ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย มันช่างเหน็บหนาวและเดียวดาย ทันใดนั้นทั้งหมดก็ฉันจำได้ว่าฉันเห็นดวงอาทิตย์ระหว่างทางไปยังที่ที่ฉันอยู่ ฉันเลยคิดว่าฉันสามารถกลับไปหาดวงอาทิตย์เพราะน่าจะให้ความอบอุ่นฉันได้ หลังจากที่เดินไปอีกสักพัก ฉันเจอมันจริงๆ นอกจากนี้เมื่อฉันเห็นดวงอาทิตย์ ฉันคิดว่าฉันยัง มันรู้สึกว่าอบอุ่นมากเลย
หืม เหตุการณ์นี้หมายถึงยังไง ถ้างั้นบอกฉันสิ การกระทำที่คลุมเครือแบบไหนที่เธอทำกับนาย อ๋อ ก่อนนายเหรอ เนื่องจากว่าเธอเป็นผู้หญิงเธอควรมาตอบนะ ผู้หญิงคนหนึ่งกอดเพื่อนของฉัน แต่วันรุ่งขึ้นเธอทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นั่นหมายถึงอะไรกันแน่ พฤติกรรมแบบนี้แจ้งตำรวจได้หรือเปล่า
มันเป็นแค่การกอดมันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้น และต้องให้ตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหม
นายโง่หรือเปล่าเนี่ย แจ้งตำรวจอะไรฟะ แล้วเรื่องกอดอะไรนั่นอีกซังหยานนายฟังฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ฉันคิดว่าสิ่งสำคัญก็คือความสัมพันธ์ของเพื่อนของนายกับผู้หญิงคนนี้ เธออาจจะแค่รู้สึกไม่ค่อยดีและต้องการคำปลอบโยน หรืออาจจะเป็นเพียงการกอดที่ไร้เดียงสาระหว่างเพื่อนโดยไม่มีความหมายอื่น
เธอกำลังถามว่านายมีความสัมพันธ์ยังไงกับผู้หญิงคนนั้น มีความสัมพันธ์อะไรกันเล่า เธอคือเทพธิดาของฉันเลยนะ ฉันตามหาเธอมาเป็นปีแล้ว ฉันไม่ได้บอกนายอย่างชัดเจนเหรอ เทพธิดาของฉันน่ะให้ช็อกโกแลตฉันในวันวาเลนไทน์ มันไม่ใช่การกอดโอเค ได้เลย เขาบอกฉันว่าผู้หญิงคนนี้ และเขายังบ้าคลั่งเลยล่ะ
นั่นมันเพื่อนของซังหยานนะ ถึงวิธีการพูดจะเหมือนกันก็เถอะ ดูเหมือนว่าเพื่อนของนายมีเสน่ห์มากทีเดียว ผู้หญิงคนนั้นสารภาพกับเพื่อนของนายแล้วเหรอ
อะไรนะ
มันฟังดูเหมือนกับว่าสิ่งต่างๆ ไม่ได้อยู่ในทางเดียวกัน ถ้าผู้หญิงคนนั้นชอบเพื่อนของนายมาก เหตุผลของเธอในการกอดเขาก็ไม่ชัดเจนใช่ไหมล่ะ ทำไมเพื่อนของนายยังคงถามนายล่ะ
โอ้ ดังนั้นเธอเลยโง่ในเรื่องความรักสินะ
ทำไมฉันรู้สึกเหมือนมีบางอย่างปิดอยู่ ถ้าผู้หญิงไม่สารภาพ งั้นอาจมีความเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่ง เพื่อนของนายน่ะ คิดมากเกินไปหรือเปล่า